สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันพุธที่ 19 มีนาคมครับอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้มวยไทยพลังใหม่ที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินเดี๋ยวจะออกสตาร์ทเวลา 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็น เปิดหัวความมันคู่แรกวันนี้มาแล้วครับตะลุมพุก ตะลุมพุกนี่ชื่อของ อะไรอะ สมัยก่อนอะในอดีตที่ผ่านมาเขาเรียกว่าปลายแหลมตะลุมพุกตอนนั้นโดนพายุถล่มบ้านพิสิทธิ์ปากพนังเขา CEO ทีมงานผู้ช่วยของกลุ่มพลังใหม่ ทางด้านของตะลุมพุกสสิริวัฒน์ หรือว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ลูกควนมิตรแดนเซนเจอรี่เดิมนั่นแหละ นะเมื่อก่อนอยู่ในความดูแลของพี่ มนชัยทวีปเฟอร์นิเจอร์พี่ชายของมิตรไทยรวมใจเพื่อนอดีตนักชกชื่อดังในสังกัดของพี่ใหม่เมืองคอนสมัยในอดีตที่ผ่านมานะ ตัวเนี้ยมวยขวาอาวุธครบนะมวยขวาอาวุธครบ ผมบอกไว้เลยครบเครื่องหลากหลายนะครับเหลี่ยมดีลีลาผิวเชิงชกฉลาด และผลงานที่ผ่านมายังไม่แพ้ใคร เป็นมวยดาวรุ่งอนาคตดีเลยรูปร่างดีช่วงชกดีฝีมือจัด และที่สำคัญวันนี้ ตัวเงินเยอะ เพราะอะไรเพราะว่าไปอยู่กับไอ้เพชรธรรมราชหรือว่า30 ล้านเรียบร้อยแล้วอยู่ในความดูแลของไอ้รณชัยนาราติกุลมัน ขอให้เจ้ารนมันอะ รณชัยนาราติกุลก็คือพังพรดำ ไปซ้อมอยู่ที่เดียวกับเพชรธรรมราชหรือว่า30 ล้านเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องห่วงตัวเงินเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขามาดูตัวมาดูฟอร์ม เหมือนเจ้าบ่าวมาดูตัวเจ้าสาวตั้งแต่ไฟที่ผ่านมาแล้วที่มันชนะน็อกทางด้านของรองลัก ที่กองทัพอากาศเขามาดูตัวไปเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้เขาเอาไปไว้ที่ค่ายเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ชื่อใหม่สีเสื้อใหม่ตัวเงินเยอะมาก ต่อยกับไซบอก ไซบอกไม่มีทรงมีไม่มีตำราแต่ว่าสู้อยู่ที่มอธรรมศาสตร์คลองหลวงนั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วสู้ดีนะครับไซบอกนัดที่ผ่านมาฝ่าหน้าเสือพลิกชนะแก่นคูณสอตระกูลเพชรมาที่ ปทุมธานีนัดเปิดสนามวันนั้นนัดเปิดสนามนะครับมวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์สัญจรวันนี้มาที่ราชดำเนินวันนั้นฝ่าหน้าเสือมาได้แต่วันเนี้ย ทางด้านของไซบอกก็ต้องบอกว่า เป็นมวยที่หัวใจดีมากๆจุดเด่นของมันก็คือแข็งแรงแข็งแกร่งปอดใหญ่ปลายแรงนะ เป็นมวยขวาซ้ายหน้าได้นะครับ แต่วันนี้เหนื่อยหน่อยวันนี้เหนื่อยหน่อยนะเปิดมาเป็นรองนะครับเปิดมาเป็นรองเปิดมาเป็นรองนะครับไปที่ทางด้านของตะลุมพุกแล้วก็คู่ที่2ยอดอุดรกับเดชอนันต์ ยอดอุดรเก๋าเกมกระดูกดี ที่ผ่านมา ผ่านเขาเรียกอะไรเบอร์ใหญ่ๆมาทั้งนั้นผ่านสิงห์เหนือเสือใต้มาทั้งนั้น อยู่มาหลายค่ายไปมาหลายที่นะครับยอดอุดรวันนี้เจอกับเดชอนันต์วอเวียงศักดิ์ ยอดอุดรล่าสุดแพ้น็อกโชคดี ที่กองทัพอากาศ ยอดอุดรซ้ายหนักซ้ายแรงเขาเกมกระดูกดีต่อยมานานแล้วต้นอันตราย แต่ว่าถ้ากดไม่หล่นไม่หลับไม่นับไม่น็อกปลายจะเป็นยังไงนะครับยอดอุดรแน่นอนกระดูกขัดมันเขี้ยวลากดินเนี่ยเตี้ยล่ำเตี้ยตันอย่างหนาเตะขาต่อยหมัด วันนี้เจอกับเดชอนันต์วอเวียงศักดิ์ลูกหลักของพี่กรุงเขาเดชอนันต์อย่างที่ทุกคนรู้ล่าสุดโดนในเพชรเดินดงล่ออ้วกแตกเลยวันนั้นที่กองทัพอากาศจำได้ไหม อ้วกแตกวันนั้นที่กองทัพอากาศ ต่อยกับเพชรเดินดง วันนี้กลับมาใหม่เดชอนันต์น้องชายของก้องชัยวัฒน์หรือว่าบุญชูสบุญมีฤทธิ์น้องกับพี่อยู่กันคนละค่ายเดชอนันต์เป็นลูกรักน้องรักของพี่กรุงพ่อบ้านของสอสมหมายออกขวัญเมืองเขาเดชอนันต์ครบเครื่องหลากหลายนอกได้ในดีมีทุกอย่างมีทุกลูก นะสมองดีลีลาเชิงชกฉลาด และเป็นมวยที่กล้าออกกล้าบวกกล้าแลก นะแต่ว่าวันนี้เจอของหนักอีกทีนึงวันนี้เดชอนันต์เจอของหนักอีกทีนะครับเดชอนันต์ที่ผ่านมามันเป็นคู่ปรับกับทางด้านของเพชรป่าสักต่อยกับเพชรป่าสักกี่ครั้งก็สนุกก่อนหน้านั้นต่อยที่สุรานารีจำได้ไหมไฟล่าสุดกับเพชรป่าสักนี่ประมาณ 4-5 ครั้งนะมึงกับเพชรป่าสักต่อยกันได้เสียแต่วันเนี้ย เจอกระดูกชิ้นใหญ่ อย่างทางด้านของยอดอุดรยอดอุดรเข้าไปก่อนแต่ว่าถ้ากดไม่หล่นไม่หลับไม่นับไม่น็อกปลายผมไปเดชอนันต์นะ แล้วก็คู่ที่3คู่รองของวันนี้สองคมกับชาติมังกรที่ผ่านมาลอกกันมาแล้ว2ครั้งปะทะกันมาแล้ว2ครั้งครั้งแรก ทางด้านของสองคมชนะชาติมังกรที่ยโสธรที่ต่างจังหวัดแล้วก็ล่าสุดทางด้านของสองคมมาแพ้ชาติมังกรที่ราชดำเนินเมื่อวันที่4ธันวาคมปีที่แล้วแพ้ขาดนะ วันนี้ต่อกันใหม่ชาติมังกรมาแทน ชาติมังกรมาแทนนะครับอยู่ที่ค่ายแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะได้ซ้อมหรือไม่ได้ซ้อมไม่รู้นะอันนี้ไม่การันตี ชาติมังกรจะเสียเปรียบเรื่องของการฟิตซ้อมเพราะว่าทางด้านสังคมตัวยืนในรายการนะครับตัวยืนในรายการนะครับชาติมังกรวันนี้มาแทนการเตรียมตัวจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามนะครับเดี๋ยวติดตามนะครับแต่สู้เขาสู้แน่แต่ว่าการเตรียมตัวเป็นรองนะครับฉลามขาวพีเคล่าสุด โดนกรรมการสวนที่เวทีมวยสนามน้อยในการต่อยกับแก่นแก้วหรือว่าบุญโชติสบุญมีฤทธิ์วันนั้นกรรมการชูสวนผ่าราคาเลยนะครับคาใจ ครบเครื่องหลากหลายฉลามขาวพี่ของเสือภูมินะครับพี่ชายของเสือภูมิเลยเขาเกมกระดูกดีฝีมือครบเครื่องนะครับอยู่ที่พีเคนะเหลี่ยมดีลีลาผิวเชิงชกฉลาดอาวุธมวยเยอะในขณะที่โนริสันล่าสุดน็อกทางด้านของทวนทองแน่นอนแหละทวนทองสภาพร่างกายมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโนริสันเตี้ยล่ำเตี้ยตันอย่างหนาเตะขาต่อยหมัดนะแล้วแน่นปึ๊กเลยมวยขวาท้าดวลนะครับมวยขวาท้าดวลอาวุธมวย